สวัสดีค่ะ พบกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ เช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะ เจอกันอ๋อเช้าเช้าค่ะ Good morning everyone. Thank you for coming. Thank you for support. สวัสดีอีกครั้งนะคะ มาชมดอกแคคตัสสวยๆของป้านุชกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณน้องๆค่ะ ใครว่างก็แวะมานะคะ ป้านุชนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ รอการทักทายของน้องๆนะคะ แล้วเราก็มาชมดอกแคคตัสของป้านุชด้วย ซึ่งออกดอกเล็กๆๆๆค่ะ เช้าวันนี้ที่บ้านป้านุชนะคะ มืดครึ้มค่ะ ฝนทำท่าจะตกนะคะ แล้วก็อากาศดีด้วย วันนี้ไม่ร้อนค่ะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ อากาศดีค่ะ ค่อยยังชั่วหน่อย เมื่อวานก็ไม่ร้อนค่ะ ทำท่าฝนจะตกแต่ก็ไม่ได้ตกนะคะ เอาวันนี้ไม่ร้อนค่ะ แค่อุณหภูมิจิบจิบ สามสิบสอง องศาค่ะ ไม่ร้อนค่ะ สบายๆค่ะ แวะเข้ามาทักทายนะคะ พร้อมกับดูดอกแคคตัสของป้านุชไปด้วยค่ะ อากาศมืดๆอย่างเงี้ย สัญญาณก็ไม่ค่อยจะดีเลย สัญญาณก็ริบหรี่ริบหรี่ค่ะ มาชมดอกแคคตัสสวยๆนะคะ หลากสีค่ะ มีทั้งสีส้ม สีชมพู สีเหลือง สีขาวนะคะ หลายสีหลากสีค่ะ ชมกันได้เลยจ้าอืมบ้าโอ้น้อง ไม่ได้ไปเปิดเวเซอร์ ไม่ได้ค่ะ สวัสดีจ้าแก้ว ขอบคุณหลายๆเด้อแก้ว Good morning ค่ะ เป็นไงคะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะอีหนูจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าแก้ว มาเบิ่งดอก <laughs> ไม้ปนุษไปเนาะ อืม มันเศร้าก็เลยบ่อยากโชว์หน้าโชว์ตา มันก็สิยู่ยี่ยู่ยี่เนาะ <laughs> หน้ามันก็สิยู่ยี่เนาะ มันตื่นขึ้นมามันก็เอาโลด <laughs> ขอบคุณจ้า เบิ่งสีสันไปก่อนเนาะ Good morning Kai Kat. Thank you for coming. Thank you, dear. Yes, I remember now you're from Indonesia. Yes, thank you. อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ให้ป้านุชนำเด้อแก้ว เพิ่นเพิ่นอยู่อินโดนีเซีย Yeah คายกัสเพิ่นอยู่อินโดนีเซีย กดแล้วแม่นบ่ขอบใจจ้า เบิ่งดอกงามๆป้านุชไปก่อนเด้อจ้ะเบิ่งดอกแคคตัสป้านุชไปก่อน สวัสดีค่ะน้องอมพร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เกือบเที่ยงคืนแล้วเนาะพักผ่อนได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ากาลาทร ขอบคุณหลายๆ แวะมากำลังใจ pia nuch เนาะ มาเบิ่งดอกไม้สวยๆกันจ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องแก้วเด้อ สวัสดีค่ะ คุณลาว ลาวคือน้องแก้วเนาะ ใช่ไหม ลาวก็ต้องเป็นแก้วเนาะ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ Kai Kat, you can connect our friend in here. If you not friend yet, you can connect with them. ฮะแก้วแม่นบ่ เห็น <laughs> จ้าขอบใจหลายๆแก้ว <laughs> ดอกแคคตัสนี่มาอยู่หน้าบ้าน pia nuch นะคะ อยู่แถวเนี่ยอยู่รอบๆบ้านนี่แหละค่ะ เวลาเขาออกดอก pia nuch ก็ออกไปถ่าย <laughs> เพราะช่วงนี้เขาจะมีแต่ดอกค่ะ นี่แหละ pia nuch ก็ไปถ่ายถ่ายเก็บไว้ค่ะ มันขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ ดอกพวกนี้ อืม งาม เนาะ สีสันเนาะ มันอยู่กับ มันอยู่กับธรรมชาตินะเนาะ ธรรมชาติเขายังบ่ทันได้ถูก ยังบ่ได้มีมลพิษเนาะ สีมันก็เลยออกมางามงาม pia nuch ไปขุดเอามาเพาะเอามาเลี้ยงเนาะ ต้นน้อยๆ เลี้ยงแบบบ่ต้องดูแลเลย ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเลย แล้วก็เอาเอาลงดินเนี่ย พอลงดินเนาะมันก็ออกทั้งปีเลย ปล่อยปล่อยมันเลย บ่ได้ไปสนใจมันเลย ขุดขุดมาแล้วก็เสียบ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 มัน <laughs> แต่บาง แต่บางต้นเขาก็บ่ให้ปลูกเด้ เขาว่ามันเป็น เป็นมลพิษเด้ เขาปรับ ถ้าเขาเห็นนี่เขาปรับสองแสนห้าเด้ มีอันนึง pia nuch เอามามันกำลังออกดอกงามงาม พอเขาว่ากันห้ามปลูกแค่นั้นแหละ โอ๊ย ได้ตัดมันถิ่ม ดอกมันงามงาม แถบบ้าน pia nuch มันก็จะเป็นเนี่ยแหละ มันเป็นกึ่งทะเลทรายเนาะ มันก็จะมีดอกพวกเนี้ยหลาย ขึ้นหลายมากเลย แต่เขาก็เอา เอา เขาก็ทำลายมันอยู่เด้ล่ะ แต่เขาไม่ได้เอา เออ แต่เขาไม่ได้ฉีดยาเด้ เขาเอาตัวแมงมาปล่อยตามต้นมัน คล้ายๆกับมันเป็นโตเหมือน เขาเรียกตัวเพี้ยเนาะ เขาเอามาปล่อยแล้วมันก็จะค่อยกินกิน ถ้าไปจับมันมันจะเป็นสีขาวๆจับมาบีบเด้ มันออกเป็นเหมือนตัวเลือดสีแดงๆเด้ เป็นตาย้านเด้ เขา เขาก็อาจจะเอามาปล่อยต้นไหนที่มันเขาว่ามันเป็นพิษ ต้นไหนที่เป็นพิษ เขาก็เอาตัวเนี้ยมาปล่อยค่ะ แล้วแป๊บเดียวมันจะเป็นสีตุ่มๆๆขาวเสร็จ แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานมันก็ตายค่ะ เพราะว่าต้นไหนที่เป็นพิษ เป็นทำลายสิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ย เขาจะเอาไอ้เนี่ย pia nuch ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไร เขาจะมาปล่อยตามต้นมาเลย สวัสดีค่ะโรส ขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี้ดูลูกมันนะโรส วันนี้ดูดอกมันค่ะ เมื่อวานนี้ไปถ่ายลูกมันมาแล้วก็เอามากินให้ดูอร่อย วันนี้ก็ดูดอกไปค่ะ สวัสดีจ้าโบวี่ ขอบคุณนะคะ วันนี้เอาดอกแคคตัสมาให้ดูค่ะ วันนั้นเป็นลูกนะคะ แล้วก็ผ่าทานให้ดู อร่อยจ้ะ วันนี้ดูดอกไปก่อน แคคตัสพวกนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ หาได้ตามรอบๆบ้าน pia nuch นี่เองค่ะ จ้า เปิดไว้ได้เลยค่ะ อีก อืม พี่นุชก็ไลฟ์ยี่สิบนาที อีกห้านาทีค่ะ พี่นุชก็ลงค่ะ แค่วันละค่ะ ทุกวัน แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ ใช่ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ วันนี้เอาแค่ห้านาทีค่ะ เพราะไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปไง อ่ะ ไลฟ์สดเอาละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาถ่ายคลิปลง กิกกี้ กิกกี้อยู่ข้างนอกกับ พี่เปีย กิกกี้อยู่ข้างนอกกับพี่เปีย พี่เปียตัดหญ้าแต่เช้าเพราะว่า พี่เปียตัดหญ้าอยู่ข้างนอกเพราะว่าฝนจะตก แกก็เลยรีบตัดหญ้าก่อนเพราะมันยาว สวัสดีค่ะป้าแมวขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะป้าแมวขอบคุณมากจ้า ขอบคุณค่ะพักผ่อนได้เลยนะคะเพราะดึกแล้วจ้าจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เปียตัดหญ้าแต่เช้าเพราะว่าฝนกำลังจะมาฝนจะตกไม่รู้ตกหรือเปล่าเพราะมันทำท่ามาหลายวันแล้ว แกก็เลยรีบตัดหญ้าซะก่อน เดี๋ยวพอฝนตกแล้วก็ตัดไม่ได้ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าแมวค่ะ ค่ะขอบคุณ <laughs> ใช่ เนาะ มาส่งเลิฟแล้วก็โอเคค่ะ เหมือนป้านุชไปแป๊บหนึ่งส่งเลิฟเสร็จออกไปคนอื่นต่อค่ะเพราะว่าช่วยๆกันเนาะ จ้า จ้าโบไปเตรียมตัวเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับ pia nuch ค่ะ ขอบคุณกลาธรขอบคุณน้องแก้ว ขอบคุณโบ อ้าว โบกำลังขึ้นนะคะ แวะไปหาโบแอดเวนเจอร์ได้เลยนะคะ ขอบคุณโรส ขอบคุณคายกัน Thank you คายกัน Thank you คุณวิรัตด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาส่งกำลังใจ ขอบคุณป้าแมวด้วย ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ เช้าๆแบบนี้ค่ะ กับ pia nuch นะคะ บายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ